ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดคงคาเจริญนะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายนะครับวันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในวัดคงคาเจริญดูนะครับ นี่ครับก็เป็นวัด ขนาดเล็กนะครับแต่ก็สวยงามดีครับโอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในครับนี่ครับด้านหน้าก็จะมี พระพุทธศรีธรรมราชคงคาเจริญนะครับ นี่ก็เหมือนเป็นมณฑปนะครับ นี่ครับสวยงาม มีพญานาคด้านหน้าด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศข้างในนะครับ อ๋อนี่ครับ ประวัติ พระพุทธศรีธรรมราชคงคาเจริญครับ ก็สมเด็จพระเทพ ผู้อำนวย สยามบรมราชกุมารีอุป ยานิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สภากาชาดไทยอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดคงคาเจริญ ตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ ก็สมเด็จพระเทพ นี่ครับ ด้านบน สวยงามครับ